สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจินนามุนกัน
สวัสดีครับผมภาสกรผูกพันอยู่โรงเรียนศรีจอมทองครับ
ห้องน้ำต้องมีเกณฑ์อะไรบ้าง
สะอาด
สะดวก
สบาย
สุขลักษณะ
สวยงาม
ป่ะ ไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำมีเกณฑ์อะไรบ้าง
สะอาด
สะอาดเพราะว่าอะไร
พื้นแห้ง
สวยงามเพราะว่ามีลวดลาย สุขลักษณะเพราะว่าห้องน้ำน่าใช้ สะดวกเพราะว่าประตูสามารถเปิดปิดได้ สบายเพราะว่ามีน้ำใช้เพียงพอ
โถส้วมสะอาดและอ่างล้างมือสะอาด พื้นในห้องน้ำและนอก ห้องน้ำแห้งอยู่ตลอดเวลา
สะดวกคือการซ่อมแซมประตูโถส้วมให้อยู่ในสภาพที่สามารถใช้งานได้
จัดสภาพแวดล้อมให้ ภายในและภายนอกให้ผู้ใช้ประทับใจ
การรักษาห้องน้ำให้สะอาดและน่าใช้เพื่อสุขภาพและอนามัยของนักเรียน
มีกลิ่นหอม มีพื้นห้องน้ำแห้ง ปลอดภัยต่อผู้ใช้ นี่คือห้องน้ำอีกห้องของโรงเรียนศรีจอมทอง มาดูกันว่ามีลักษณะ อนามัยไหม
ดูห้อง
พื้นแห้ง
แล้วมีอะไรอีก
โถส้วมสะอาด และมีน้ำให้ใช้ เธอดูนี่สิจินนา มันนั่งสบายมาก เธอคิดว่าห้องน้ำนี้น่าใช้ไหม
น่าใช้สิ เพราะว่าห้องน้ำ พื้นไม่เปียก ชักโครกน่าใช้ ที่ฉีดน้ำมีน้ำไหล
จินนารู้ไหม นอกจากที่เธอกล่าวมา ห้องน้ำยังสามารถเปิดไฟได้
นี่คือห้องน้ำของโรงเรียนศรีจอมทอง มีอะไรบ้างนะ
สะอาด
สะดวก
สวยงาม
สุขลักษณะ
สบาย
อย่าลืมใช้ห้องน้ำตามมาตรฐานห้าสอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ